องค์กรเดอะพิงค์ประเดิมรับเข็มสตาร์กว่า 150 ดวง เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาที่ภัตตาคารนาทองกรุงเทพมหานคร องค์กรเดอะพิงค์ร่วมกับบริษัทไลออนมอลล์ได้จัดพิธีประดับเข็มประกาศเกียรติคุณ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับไลออนสตาร์กว่า 150 คน ภายใต้องค์กรเดอะพิงค์ที่ผ่านคุณสมบัติในเดือนแรกที่ก้าวเข้าสู่เส้นทางธุรกิจกับบริษัทไลออนมอลล์โดยมีคุณพีรวัตรงามพานิชกรรมการผู้จัดการบริษัทไลออนมอลล์ให้เกียรติเป็นประธานในการมอบและประดับเข็มไลออนสตาร์ในครั้งนี้ พร้อมกันนั้น คุณระพีพัฒน์อินทมาศประธานองค์กรเดอะพิงค์ยังได้จัดงานเลี้ยงแสดงความยินดีให้กับไลออนสตาร์ที่ผ่านคุณสมบัติในชุดแรก นับตั้งแต่เริ่มต้นเข้าร่วมทำธุรกิจกับบริษัทไลออนมอลล์ได้เพียง 1 เดือน ซึ่งเป้าหมายต่อไปขององค์กรเดอะพิงค์จะสร้างนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในระดับ Executive ให้ได้ไม่ต่ำกว่า 50 คน เพื่อเข้าร่วมงานกาล่าดินเนอร์ที่ทางบริษัทไลออนมอลล์จะจัดขึ้นในเดือนมกราคม 2567 นี้